อาหารท้องถิ่นเก่าแก่ขาดผู้สืบทอดก็เลยเหลือน้อยรายก็ไม่ต่างจากแวดวงศิลปวัฒนธรรมเก่าแก่เช่นกันนะครับแต่ว่าสำหรับมโนรานั้นก็ยังมีเยาวชนในจังหวัดตรังที่หันมาสนใจกันอยู่ตอนนี้ก็เปิดเป็นคณะเล็กๆคุณผู้ชมแล้วก็ออกแสดงเปิดหมวกกลางตลาดกันนะครับเพื่อหารายได้เสริมช่วงปิดเทอมช่วงว่างระหว่างเรียนด้วยแล้วก็เป็นการสานต่อการแสดงพื้นบ้านไปด้วยครับ คณะมโนราตัวน้อยจากบ้านวังหินลาดตำบลโพรงจระเข้อำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังนะครับแล้วก็มีผู้ปกครองมาด้วยกว่า30ชีวิตนะครับมาร่วมกันเปิดหมวกรำมโนราโชว์ชุดเด็กที่ฝึกซ้อมการแสดงจากรุ่นพี่โรงมโนราช่วยกันถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นนะครับเพื่อเป็นการส่งเสริมวัฒนธรรมสืบสานประเพณีของภาคใต้และถือเป็นการใช้เวลาว่างของเด็กๆในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับมารำมโนราโชว์แต่ละชุดกันที่ตลาดกลางเมืองตำบลโคกหล่ออำเภอเมืองจังหวัดตรังที่นี่เป็นตลาดไนท์มาร์เก็ตนะครับอยู่ใจกลางเมืองตรังเลยครับประชาชนมาเดินจับจ่ายซื้อของกันจำนวนมากตลาดเนี่ยเขาใจดีคุณผู้ชมมีเวทีสาธารณะเนี่ยตั้งเอาไว้ให้เอามาแสดงผลงานแสดงความสามารถต่างๆกันได้ครับ แต่ละคนเนี่ยก็มีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันไปครับในลวดลายท่วงท่ารำที่สวยงามนะครับทั้งยังเป็นการหารายได้ระหว่างเรียนของเด็กๆไปด้วยที่เขามีใจรักมโนราแล้วก็ร่วมสืบสานมโนราต่อไปครับบรรยากาศเนี่ยก็มีประชาชนที่ไปเดินตลาดกันก็สนใจมาแวะชมกันอย่างต่อเนื่องนะครับอย่างนักท่องเที่ยวคนหนึ่งที่มาชมมโนราตัวน้อยจากบ้านวังหินลาดเนี่ยบอกว่ามาจากกรุงเทพนะครับมาเที่ยวที่ตรังแล้วก็มีอาชีพเกี่ยวกับบริษัทสื่อออนไลน์อยู่แล้วด้วยมาเจอน้องๆรำแสดงเกี่ยวกับวัฒนธรรมภาคใต้ก็เลยคิดอยากจะมอบทุนการศึกษาเป็นค่าขนมเล็กๆน้อยๆให้กับเด็กๆนะครับจะได้มีขวัญกำลังใจในการฝึกซ้อมกันมาเผยแพร่วัฒนธรรมของภาคใต้ให้หลายๆคนได้เห็นในโลกออนไลน์ ซึ่งการแสดงมีทั้งหมด3ชุดนะครับมีรำมโนราตัวอ่อนรำมโนราจิ๋วแล้วก็นายพรานมีทั้งชุดเล็กชุดกลางชุดใหญ่ครับน้องๆแต่ละชุดเนี่ยก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไปซึ่งการรำมโนราใช้เวลาฝึกฝนพอสมควรเลยนะครับยิ่งกว่าจะมาออกงานแบบนี้ได้เนี่ยก็ต้องใช้ระยะเวลาประมาณ 2-3 เดือน
แล้วก็เรามาเจอน้องๆที่เขากำลัง รำเนาะแล้วก็การแสดงเกี่ยวกับ วัฒนธรรมของภาคใต้อะไรเงี้ยก็เลยอยากจะ มอบทุนการศึกษาเป็นค่าขนมให้น้องๆเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างนี้ครับผมเพื่อที่น้องๆจะได้มีขวัญแล้วก็กำลังใจในการที่จะฝึกซ้อมแล้วก็มาเผยแพร่วัฒนธรรมของพี่น้องชาวภาคใต้ให้แบบให้หลายๆท่านมองเห็นในโลกออนไลน์อะไรอย่างนี้นะครับผม
ค่ะก็จะเป็นงานโชว์ต่างๆ งานในโรงมโนราค่ะ ก็จะมีงาน
เราทำอะไรได้บ้างความสามารถที่เด็กของเรา
ค่ะ ก็จะมีมโนราตัวอ่อนค่ะ แล้วก็มโนราก็จะเป็น3ชุด ก็จะมีชุดเล็ก ชุดกลาง ชุดใหญ่ค่ะ ที่ซ้อมกันอยู่ น้องๆ แต่ละชุดก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไปค่ะ
เรากลับมาออกการแสดงวันนี้คือได้ฝึกลองไปในตัว
ใช่ค่ะ หาประสบการณ์ให้น้องๆด้วย
น้องๆในคณะตอนนี้ครับเป็นเด็กๆอายุระหว่าง 7-18 ปีนะครับมีสมาชิกอยู่ประมาณ 25 คนก็มาหารายได้นะครับเปิดหมวกโชว์การแสดงกันแบบนี้เป็นกำลังใจให้น้องๆด้วยครับเผื่อว่าใครอยากจ้างคณะของน้องๆเนี่ยไปทำการแสดงกันนะครับมีเบอร์ไว้ให้ติดต่อด้วยครับ 0622300309 ครับ